ครับมื้อนี้เชฟกระทะดำ เชฟกระทะดำ
นี่
ขอแนะนำเชฟโรเล็กเนาะ ใช่ไหมขนาดเชฟโรเล็ก หันหน้าว่าไงโอ้เชฟ
ครับผม
อ่าเชฟโรเล็ก
ครับสวัสดีครับ
อ่าคนดังไฟ อ่ามื้อนี้ที่เฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้
ไอ้ ไก่อบปี๊บครับ
อ่ามื้อนี้ที่เฮ็ดเมนูไก่อบปี๊บเนาะอ่า
ครับผมจักสีใหม่ว่าใหม่กันถ้าเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ
ครับนี่ก็ขอแนะนำเชฟโรเล็กนะครับเชฟโรเล็ก
บ่แม่นแบตอันนี้
เพิ่นจะมาเฮ็ดแนวกินตอนนี้เฮ็ด
อันนี้
ไก่อบปี๊บเพิ่นว่าอันนี้ก็เป็นคนดังคนดังไฟ กิโลกิโลละร้อยอ่ากิโลละเก้าสิบบาทครับไก่บ้านตอนนี้
ปิดเลยปิดเลยจ้ะ
ซื้อมาตอนนี้ประมาณโลกว่าซื้อมาแล้วครับเนาะซื้อมาจากตลาด
ปิดเลยปิดเลย
เพิ่นขามาให้เรียบร้อย อ่าคนดังไฟเพิ่นลกขนล้น
ลดเลยนะ
ปีกแล้ว เพิ่นก็สิส่งต่อให้เชฟโรเล็ก จัดการต่อไป เชฟเชฟโรเล็ก อ่ะอันนี้ที่เป็นเมนูหยัง เมนูหยังก็เชฟ
ไอ้ ไก่ไก่อบปี๊บครับ
ไก่อบปิ๊บเนาะ
ครับผม
อ่ากำลังสิคั่วนะครับบกขนมันปีกแล้ว อ่ะอันนี้เป็นเครื่องปรุงที่เชฟโรเล็กเพิ่นเฮ็ดไว้ถ้าคนหลังแล้วเนาะ อ่ะเมื่อนี้เชฟโรเล็กเข้ามาเฮ็ดไก่อบปิ๊บสู่กินเนาะครับเนาะ
ฝนก็ตกวันนี้
นี่คือ อุปกรณ์ อุปกรณ์การทำ
เปียกเบิดแล้ว
ขวด ฝนตกพี่น้องฝนตก ฝนตกก็กินให้เขาไก่มาก
มักแล้ววันนี้มักแล้ว
ขั้นตอนของเชฟเพิ่นนะครับเนาะ วันนี้เชฟโรเล็กจะไม่เฮ็ดไก่อบปิดสู่กินอบทานนะครับอบทาน ทาน
อบปี๊บ ใส่ นี่นะครับ
อิหยังพากันเฮ็ดจั่งใดคือบ่เข้าใจเนี่ย
นี่ครับทานเตาไฟ เดี๋ยวคือ ถามลูกกับไฟ
อันนี้ไก่อบปิบจากเตาถ่าน
ครับผม
จากเชฟโรเล็กเพิ่นเนาะ เอ๊ะเป็นไงพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ปาดโถ ท่านบ่แซ่บบ่คนป่วยคนแล้วบาดทีนี้ พูดอ่ะ พี่น้องเอ้ย อืม
อบทานเนื้อนี่
อันนี้อบจากเตาถ่านมันอบฟางเนาะพี่น้องเนาะ อืมฝนน้ำเดือดพุ่ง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 